ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมมาทางบ้านกำพีตำบลบ้านเลาอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนี่คือเก่าพี่น้อง มาหาคิดฮอดแม่ทองแดงล่อลำม่วน สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ปาดบ่ได้ลงเจ้าโดดเลยเด้หลายเดือนแล้ว แฟนคลับก็ถามหาได้แฟนเพจก็ถามหา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามหากิติยาตำตื่นแหม่ <laughs>
ขอบคุณค่ะที่คิดฮอด
ว่าดีดี
<chuckles>
ก่อนล่ำอาจารย์ชัยชนะกิตติยาตำตื่นแล้วล่ำมวนพี่น้อง แต่ว่าตอนล่ำสิบ่ให้เราล่ำอยู่นี่สิให้เราเข้าห้องอัดล่ำม่วนๆให้พี่น้องฟังนะครับ เอาพี่น้องบัดนี้มาฟังล่ำครับพี่น้อง เอาเลย
อันไว้ใจผู้หญิงนี่โมโหแล้วบ่มีฟังคำแจ้งเหตุมีแต่เถียงขึ้นหน้าจ้าเว้าบ่ลดความยาสุมาจาบ่เสือฟังไปลิ้น แนวว่าใจผู้ชายนั้นเอ็นเอียงไปง่ายก้อนก้อนหน้าก้อนก้อนสังเสือยังบ่ได้ในลิ้นดูกบ่มี ตัวว่าติดก่อบัวแต่มือขึ้นจนถึงเจ้า หยุดเศร้าสายอย่ามาเว้าอย่ามาเดาไปสิเสือปานว่ากินของเบื่อ ความเบาเสือน้อบ่ได้ อย่ามาไกล สิไลหนี้ น้อพี่เอ๋ย
ต่ออีกเลยครับ
ตั้งแต่กี่ผีทอขัวใหญ่ยังว่าสิลาง ผีทอสางไส้สีคอยปูแปง ความแพงหากจืดจางคมสม บัดนางจมน้ำแล้วคือมันแก้ว สั่งมาได้ขาดทองแต่น้ออาย เครียดแนวใดจังพิมพ์ปล่อยเครียดอีหยังสังอีน้องจังขัดข้องคุณมัว ว่าแม่นผัวบ่เลี้ยวสัตว์สื่อบ่สงสัยไปบ่ขึ้นมาหาสั่งลาจาเว้า ลูกของเฮาเกิดมาแล้วไผเด้น้อง สิเลี้ยง ซอย เครียดแนวใดจังทิมปล่อย เครียดอีหยังจังทิมน้อง ป่าไว้ ให้อยู่ดง น้อพี่เอ๋ย
เป็นจังไดพี่น้อง ฟังลำม่วนแน่บ่พากันใจจดจ่อฟังสองก่อนจบแล้ว ดีบ่ให้ว่ามาปาดมาของแท้ <laughs> นักแต่งกลอนด้นกลอนก็บ่คล่องพี่น้องบัดยามมันปึก แม่ทองแดงเล่าลำจบไปแล้วนะครับ นั่นก็คือกลอนลำนางนกกระจอกนะครับ จากบทประพันธ์ของอาจารย์ชัยชนะ แต่ว่าเล่าตอนนี้เล่าไปอยู่สวรรค์แล้วพี่น้อง กินข้าวกับหยังแม่คือเสียงดีแท้
อ๋อกินเบิดซุแนวล่ะแนวเขาเจ้ากิน
ห้วยมาเว้าใหญ่แท้
เอาย่างเว้นกะตำกะซกเล็กเด้ตำมั่วอยู่นี่เด้ย่างเว้นกะย่างมื้อเช้าก็กินปูกินปลากินซุปหน่อไม้ส้มตัว
เออ โอ้ย ไปนี่ผมสิไปซุปน้ำมันสมกิน
ไปซุปเด้ออาจารย์อย่าใส่ปลาแดกเด้อใส่แต่ผงชูรส
ลูกข้อผมบ่ดีคือเจ้าแม่
อย่าใส่ผงชูรส
ลูกข้ออีหยังมาดีใส่ยามเอื้อนแม่
โอ้ยอย่าใส่ปลาแดกใส่แต่ผงชูรสหลายๆ
อย่าบอกว่าบ่ให้ใส่ผงชูรส
กินบ่ได้
คันบ่มีก็แล่นหา
คันบ่ใส่ผงชูรสอะกินบ่ได้คันบ่ใส่ผงชูรสอะกินบ่ได้นะ
ครับพี่น้องจังไดก็ฝากพี่น้องนะครับ แชร์ในเด้อแชร์ออกไปนะครับหมอลำรุ่นนี้หายากแล้วพี่น้อง หมอลำที่ลำแบบ
เออจื่อได้แน่บ่จื่อได้แน่ก่อนก็ได้
ปลงว่าง จื่อบ่ได้ก็ซ้ำได้ซ้ำนี้มันก็ดีแล้วล่ะนะครับ
จ้ะ
พี่น้องสำหรับโอกาสนี้ผมสายฝนมนต์สวรรค์พร้อมด้วยเมียท่องแดงเดือนแขขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ